เรื่องเล่าเรารักประวัติศาสตร์
วัดเทพศิรินทราวาส เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดราชวรวิหาร นิกายเถรวาท สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกาย มีที่ตั้งอยู่ที่ถนนกรุงเกษม เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานครครับ วัดนี้อยู่ใกล้กับ สะพานกษัตริย์ศึก และสถานีรถไฟหัวลำโพงครับ เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ ทรงโปรดให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2419 เพื่อเฉลิมพระเกียรติและอุทิศพระราชกุศล สนองพระเดชพระคุณ ของกรมสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในครั้งแรกนั้นได้อาราธนาพระ อริยมุนี จากวัดบวรนิเวศวิหาร พร้อมด้วยพระสงฆ์รวม 23 รูป มาอยู่จำพรรษาที่วัดแห่งนี้ ต่อมาได้พระราชทานวิสุงคามสีมา พระราชทานนามของวัด ตามพระนามขององค์พระราชชนนี ว่าวัดเทพศิรินทราวาส วัดแห่งนี้มีพระอุโบสถที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็ตกแต่งงดงามด้วยลายรดน้ำ เพดาน ในพระอุโบสถนั้นสลักรูปเครื่องราชอิสริยาภรณ์ พระพุทธปฏิมาประธานเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ นอกจากนั้นในพระอุโบสถยังมี พระพุทธรูป คือพระนิรันตรายที่สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 อีกด้วยครับ แปลนของวัด เทพศิรินทราวาสนี้นับว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของวัดทั้งหลาย เนื่องจากว่ามีการจัดสัดส่วนได้อย่างลงตัวเหมาะสม ทางด้านฝั่งตะวันออกนั้นซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนเทพศิรินทร์ ถัดมาก็เป็นเขตพุทธาวาส และถัดมาทางด้านทิศตะวันตก เป็นที่ตั้งของสุสาน ซึ่งเปรียบได้กับเรื่องราวของชีวิตที่มีลำดับ ขั้นตอนตั้งแต่ศึกษาเล่าเรียนใช้ชีวิตสุดท้ายก็ จำต้องจากโลกนี้ไป วัดนี้เป็นที่ตั้งของเมรุหลวง หน้าพระพลา อิสริยาภรณ์ ซึ่งใช้เป็นที่ ประกอบพิธี พระราชทานเพลิง พระบรมราชวงศ์และก็บุคคลสำคัญสำคัญ ซึ่งก็แตกต่างจาก พระอารามหลวงทั่วๆไปซึ่งมักจะไม่มี ฌาปนสถานอยู่ในวัด วัดนี้เป็นอีกหนึ่ง พระอารามหลวงที่มีความพิเศษ นอกจากนี้ที่วัดเทพศิรินทราวาสยังมีพิพิธภัณฑ์พระพุทธศาสนาที่ถือว่าเป็นแห่งแรกของประเทศไทยอีกด้วยนะครับบอกเล่าเรื่องราวของพุทธประวัติและเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่นำเสนอผ่านเทคโนโลยีสมัยใหม่ คอมพิวเตอร์กราฟิก วิดีโอแอนิเมชันแล้วก็ presentation นะครับไป เยี่ยมชมได้นะครับพิพิธภัณฑ์พระพุทธศาสนาที่วัดเทพศิรินทราวาส นอกจากนั้นยังมีอนุสรณ์สถาน ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวของราชสกุลจักรพันธ์และ ราชสกุลภานุพันธ์อีกด้วยนะครับ วัดนี้มีเจ้าอาวาสมาแล้ว 9 รูป ด้วยกันนะครับ รูปที่ 1 คือ ท่านเจ้าคุณพระอริยมุนีเอมอายุวัฒโน รูปที่ 2 พระธรรมไตรโลกาจารย์เดชฐานจาโร รูปที่ 3 พระวินัยรักขิตนามกาลนาโม 4. หม่อมเจ้าพระศรีสุคตคัตยานุวัตรพร้อมธรรมรโต 5. สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญญาณวโร 6. พระศาสนโสพลเอื้อนชินทัตโต 7. สมเด็จพระวรรณรัตน์นิรันดร์นิรันตโร 8. สมเด็จพระญาณวโรดมประยูรสันตังกุโร และรูปปัจจุบันรูปที่ 9 สมเด็จพระธีรญาณมุนี สมชายวรชาโย นี่คือวัดเทพศิรินทราวาสครับ